สวัสดีทุกคน สวัสดีวันอาทิตย์ที่สดใสนะ สำหรับวันนี้ใครถูกหวยโชคดีจัง ใครไม่ถูกก็งวดหน้าเอาใหม่ มีงวดหน้าบอกหน่อยนะ แต่ถ้าไม่ถูกก็อย่าเศร้าไป มาดูอะไรคลายเครียดแบบพวกเขานี่ค่ะ เจ้าสิอาที่แหงนมองฟ้า เห็นเลขไหมอะ เห็นเลขไหม ได้ที่พักผ่อนหย่อนใจใหม่ๆมาเรื่อยๆเลย ฉันชอบนะมันจังเลยเวลาที่มัน enjoy กับการใช้ชีวิต สายๆเราก็ขึ้นมานอนนะทุกคน แมวก็คือจะรู้จักความเห็นเราขึ้น เขาก็จะขึ้นตามนะ เขาไม่ได้อยู่ข้างล่างนะ เขาก็จะนอนอ้อมหน้าอ้อมหลังเรานี่แหละ และดูความสะลือสะลาของเจ้าเสี่ยวอาย คือไม่มีที่นอน เจ้าเสี่ยวฟูแย่งนอน อันนี้ก็จะเป็นถ้วยอาหารที่เอามาวางไว้ตรงนี้ เพราะว่าวางไว้ตรงนู้นไก่กินค่ะ ยามพัดพวกเราจะสามัคคี พวกเราก็สามัคคีกันซะเหลือเกินเนาะ ก็คือพากันไปเบียดกันนอน ต่างคนก็ต่างทำความ ต่างคนว่าซั่น ต่างแมว ต่างแมว เขาเรียกอะไร ต่างแมวก็ต่างทำความสะอาดให้กัน เห็นไหม เป็นภาพที่น่ารักดี ตกแลงกินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหม คือหนูอายค่ะ ขึ้นไปอยู่ข้างบนหลังคา ให้มันได้แบบนี้ แอบน่ากลัวอยู่เด้อ ก็เลี้ยงลงมาจับเขาเข้ากรง เช้าวันต่อมาค่ะ เจ้าเสี่ยวเออที่เหมือนจะช่วยแม่ แม่ก็เอาโซ่ออกจากพะแยงเพื่อจะทำประตูนิรภัย แล้วเราก็เรียกว่า โอ้ย สิปีศีศาจนางเอิญยางมหาสัน ฉันรู้สึกดีใจเด้ แผลขาหลังนางก็เหมือนจะดีขึ้นเพราะว่าไม่มีเลือดแล้ว เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ เพราะเสี่ยเออเลียดุเหลือเกิน มันก็ฉลาดอยู่นะคน มันรักความสะอาดอยู่นะ มันไม่อยากมาเจ๊งเม่งตรงนี้ คือมันไปเจ๊งเม่งตรงนู้น อันนี้คือแมวนอนกลิ้งแบบนี้แบนสลิกเจ๊งเม่งนะ เป็นการเจ๊งเม่งแบบขี้เกียจค่ะ กลับไปกลับมาสองรอบแค่นั้นพอ เช้านี้ก็คือสังเกตเสี่ยวอายมีอาการผิดปกตินะทุกคน ขุดหลุมฉี่แต่ฉี่ไม่ออก ยืนจึงอยู่นานมาก แต่ตัวอื่นคือไม่เป็นเลย เป็นแค่เจ้าเสี่ยตัวเดียว และแม่นางเสี่ยเออที่นอนบนหลังคา พร้อมกับกลิ้งไปกลิ้งมาแม่ เป็นตาบาดทะยักกินแท้เนาะ โอ้ย สนิมเต็มเลย พอเราท้วงมัน มันก็หันมามองหน้าเรา ประหนึ่งว่ามีปัญหาอะไรเหรอ จึงเลยเป็นไงล่ะ เฮ้อ และมาพบกับผู้ช่วยมือหนึ่งของแม่ค่ะ นั่นก็คือเจ้าเสี่ยฟูที่ช่วยแม่ทำประตูนิรภัยกันโจรได้มั้ง หลังจากแม่ลากผ้าแยงไปมัดแล้ว เจ้าเสี่ยฟูก็ได้ทำการช่วยแม่ค่ะ ช่วยทำอะไรวะเนี่ย ก็ช่วยจับปลายเนาะ จะได้รู้ว่ามันต้องมัดตรงไหน แล้วก็คือดับแม่ แม่ก็สั่นสั่นสั่นอยู่นั่นแหละ เจ้าเสี่ยฟูก็ไม่ได้ออกไปสักที แม่ก็บอกว่าจับปลายยังไงวะ ไม่เห็นปลาย ก็เลยดึงออกมา เจ้าเสี่ยฟูก็เลยหงายเงิบ ที่พวกเขากำลังมองอยู่นี้ พวกเขากำลังมองโซ่ มองเสือกโซ่ โซ่นี้แหละค่ะ ฉันก็มาทำให้มันเหมือนงูเนาะ แม่ก็ไม่ได้กลัวอะไรเลย ก็ลาไปกับพวกเขานะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย